มีเรื่องน่าคิดอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือเกือบหนึ่งใน สาม ของทุกอย่างบนอินเทอร์เน็ตตอนนี้เนี่ยไม่ได้มาจากฝีมือมนุษย์เลยนะ แต่นั่นมันแค่จุดเริ่มต้นเองครับ วันนี้เราจะมาดูกันแบบลึกๆเลยว่า เอ ไอ กำลังเข้ามาเปลี่ยนโลกดิจิทัลของเราไปขนาดไหนครับ ใช่เลยครับ ตัวเลขนี้มาจากรายงานล่าสุดของ Fastly เลยนะ ที่บอกว่า traffic เว็บเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ตอนเนี้ยมาจากบอทล้วนๆเลย คือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบเกิดขึ้นเงียบๆ แต่ส่งผลกระทบแรงมาก เหมือนกับว่ามันกำลังเปลี่ยนกติกาของโลกออนไลน์ไปเลยล่ะครับ และเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเทรนด์ที่ใหญ่กว่านั้นอีกนะครับ คือตอนนี้ เอ ไอ ไม่ได้เป็นแค่คนที่เข้ามาดูอินเทอร์เน็ตอีกต่อไปแล้ว แต่กำลังจะกลายเป็นคนสร้าง เป็นสถาปนิกที่ออกแบบทุกอย่างขึ้นมาใหม่เลยก็ว่าได้ครับ คือต้องบอกก่อนว่าบอทส่วนใหญ่ก็เป็นบอทดีนะครับ อย่างพวกที่ช่วยให้ Google หาข้อมูลเจออะไรแบบนี้ แต่ที่มันน่ากังวลก็คือ มันมีบอทอีกประเภทหนึ่งที่ซับซ้อนขึ้นมา เรียกว่า headless bots ครับ อธิบายง่ายๆนะ มันก็เหมือนเบราว์เซอร์ที่เราใช้ใช้กันนี่แหละ แต่ว่ามันไม่มีหน้าจอไงครับ มันเลียนแบบพฤติกรรมคนได้เป๊ะๆเลย ทั้งคลิก ทั้งพิมพ์ ขยับเมาส์ คือทำทุกอย่างเนียนจนระบบความปลอดภัยจับได้ ซึ่งนี่แหละครับ คือความท้าทายด่านใหม่เลย แต่เดี๋ยวก่อนครับ เอ ไอ ไม่ได้ทำได้แค่ท่องเว็บนะ ตอนนี้มันไปไกลถึงขั้นสร้างเว็บได้ด้วยตัวเองแล้ว ผ่านคอนเซปต์ใหม่ที่เรียกว่า Agentic Coding พูดให้เห็นภาพก็คือ แทนที่เราจะต้องมานั่งเขียนโค้ดทีละบรรทัด เราแค่สั่ง เอ ไอ ไปเลยว่าอยากได้เว็บแบบนี้นะ แล้วมันก็จะไปคิดไปเขียนโค้ดทั้งหมดให้เราเองเลยครับ แล้วถ้าใครสงสัยว่าไอเดียนี้มันจะไปได้ไกลจริงเหรอ ลองดูตัวเลขนี้ครับ บริษัทสตาร์ทอัพชื่อ Lovables ที่ทำเรื่องนี้โดยตรงเลยนะ เพิ่งระดมทุนรอบล่าสุดไป สามร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่คือเงินจำนวนมหาศาลเลยนะครับสำหรับบริษัทที่เพิ่งจะเริ่มต้น เงินก้อนนี้ก็เลยทำให้มูลค่ารวมของบริษัท Lovable พุ่งไปถึง หกพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ โอ้โห ตัวเลขนี้มันบอกชัดเลยว่านักลงทุนเขามั่นใจในเทคโนโลยีนี้แบบสุดๆ จริง ๆ ครับ แล้วเบื้องหลังเทรนด์นี้มันก็มีเครื่องมือที่ทรงพลังขึ้นเรื่อย ๆ ด้วยครับ อย่างล่าสุดเลยนะ OpenAI เขาเปิดตัว จี พี ที ห้าจุดสอง Codex ออกมา คือมันเป็นเหมือน เอ ไอ ที่เกิดมาเพื่อเขียนโค้ดโดยเฉพาะเลยครับ แค่เราโยนภาพสเก็ตดีไซน์เว็บให้มันดู มันเปลี่ยนเป็นเว็บไซต์ที่ใช้งานได้จริงให้เลย แถมยังช่วยหาช่องโหว่ความปลอดภัยให้อีกต่างหาก ครบเครื่องมาก ๆ แต่ว่านะครับซอฟต์แวร์ เอ ไอ ที่มันจะฉลาดล้ำแค่ไหนก็ตาม มันก็เป็นแค่โค้ดเปล่าๆ ถ้าไม่มีฮาร์ดแวร์แรงๆ มารัน และตรงนี้แหละครับ ที่สนามรบมันเปลี่ยนจากโลกของโค้ดไปสู่โลกของซิลิคอนแล้ว เป็นการแข่งกันสร้างฮาร์ดแวร์ที่ทรงพลังที่สุด ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าจีนกำลังก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญในสนามนี้เลยครับ งั้นเรามาดูกันหน่อยดีกว่าครับ ว่าตอนนี้จีนเขาไปถึงไหนแล้ว กับการสร้างระบบนิเวศฮาร์ดแวร์ เอ ไอ ของตัวเอง บอกเลยว่าเร็วมากครับ คือเขาทำกันครบวงจรเลยนะ ตั้งแต่ จี พี ยู ที่ผลิตเองในประเทศ ตอนนี้ส่งมอบไปแล้วกว่า ห้าหมื่น ชิ้น ไปจนถึงการทุ่มเงินลงทุนมหาศาล ในบริษัทหุ่นยนต์ เอ ไอ และล่าสุดก็คือการเปิดตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ใช้ จี พี ยู ถึง หมื่น ตัว จะเห็นเลยว่าจีนกำลังต่อจิ๊กซอว์ เอ ไอ ของตัวเองทีละชิ้นๆ เพื่อเป้าหมายเดียวเลยครับ คือการพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุด พอเทคโนโลยีทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์มันไปเร็วขนาดนี้ คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วจะขายของกันยังไงล่ะ เพราะโมเดลธุรกิจแบบเดิมๆ ที่เคยใช้กันมาเนี่ย มันเริ่มจะไม่ work แล้วครับ และนี่คือตอนที่ ByteDance กระโดดเข้ามาในเกมเลยครับ คือแทนที่จะเก็บเงินตามการใช้งานเหมือนคนอื่นเขาทำกัน ByteDance บอกว่าเขาจะให้ผู้ช่วย เอ ไอ ที่ชื่อ Doubao เนี่ย ไปใช้กันฟรี ๆ เลยสำหรับผู้ผลิตมือถือ ไม่คิดค่าโทเค็นสักบาท แต่เขาจะไปใช้โมเดลแบ่งรายได้จากบริการอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นแทน วิธีนี้มันบอกอะไรเราได้เยอะเลยนะครับ มันบอกว่าเกมนี้รางวัลใหญ่ที่สุด อาจจะไม่ใช่ค่าบริการ แต่เป็นการเข้าถึงข้อมูลและผู้ใช้งานต่างหากล่ะครับ และพอพูดถึงเรื่องคุณค่าของข้อมูลนี้แหละครับ มันก็เลยเป็นที่มาของคดีความร้อนๆเลย เมื่อ Google ตัดสินใจฟ้องบริษัท SerpApi ข้อหาก็คือแอบไปดึงข้อมูลผลการค้นหาของ Google ไปขายต่อเพื่อทำกำไรซะงั้น เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นใหญ่เลยว่า ตกลงแล้วใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของข้อมูลบนโลกออนไลน์ แต่ในอีกมุมหนึ่งยิ่งโลกของเราเชื่อมต่อกันด้วยเทคโนโลยี แล้วก็มี เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นเท่าไหร่ มันก็เหมือนเราเปิดประตูรับความเสี่ยงใหม่ๆ เข้ามาด้วยเหมือนกันครับ แค่มีช่องโหว่เล็กๆ จุดเดียวเนี่ย อาจจะลามไปสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างได้เลยนะ ซึ่งก็มีตัวอย่างล่าสุดสดๆ ร้อนๆ เลยครับ เอช พี อี หรือ Hewlett Packard Enterprise เนี่ย เพิ่งออกประกาศเตือนภัยระดับเร่งด่วนสุดๆ เลย เกี่ยวกับช่องโหว่ที่ร้ายแรงมากๆ ในซอฟต์แวร์ที่ชื่อ OneView ซึ่งซอฟต์แวร์ตัวนี้ถูกใช้จัดการเซิร์ฟเวอร์ใน Data Center ทั่วโลกเลยนะครับ ความอันตรายของมันคืออะไร คือมันเปิดช่องให้แฮกเกอร์สามารถสั่งรันโค้ดอะไรก็ได้จากที่ไหนก็ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้พาสเวิร์ดสักตัว และที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือ ตอนนี้ยังไม่มีวิธีแก้แบบเฉพาะหน้าด้วยนะ ทางรอดเดียวจริง ๆ ก็คือต้องอัปเกรดระบบสถานเดียวเลยค่ะ จากข่าวทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ จะเห็นภาพชัดเลยนะคะว่า เอ ไอ กำลังกลายเป็นเหรียญสองด้าน ด้านหนึ่งคือผู้สร้างที่น่าทึ่งช่วยเราสร้างเว็บสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆ แต่อีกด้านหนึ่งมันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงใหม่ๆ ทั้งเรื่องข้อมูลและความปลอดภัย มันก็เลยเกิดเป็นคำถามสำคัญขึ้นมาว่า ในโลกที่ทุกอย่างมันหมุนเร็วขนาดนี้ ใครกันล่ะครับที่จะเป็นคนกำหนดกติกาของเกมนี้